ถ้าเกิดว่าพูดถึงอยากจัดงานคอร์สก็มันประกอบไปด้วยหลายส่วนที่ละสถานที่อย่างหนึ่งละเพราะที่แม่งเป็นอะไรที่แบบปวดตับมาก สมมุติคุณบอกว่า โอ๊ยทำไมที่นี่แคบชิบหายเลยครับพี่ทำไมไม่ย้ายที่อ่ะกูจะบอกว่างานอีเวนต์มันก็ต้องจัดที่ที่เรารู้สึกว่ากูหนึ่งกูจ่ายไหวสองคนจะมา เน้นว่าคนจะมาเพราะต้องบอกว่า
ใช่
Thailand Game โหแม่งคนเป็นหลักแสนเลยเว้ย ไม่ไปจัดไบเทควะเออคือถ้าเกิดไปจัดไบเทคเนี่ยพูดกันตามตรงคนจะไม่ถึงแสน สมมติบอกว่ามารุยะไม่ไปจัดที่ตึกรัตกนิษฐ์เหมือนเดิม คนแม่งก็ไม่เยอะขนาด
ใช่แล้วจากนี้ไปยากกว่าสามย่านเยอะเลย
พอเป็นแบบนี้เราว่ามันเป็น dilemma มากเลยนะเว้ย ไม่ใช่ทุกที่ที่มันสามารถจัดงานได้ เหมือนสถานีกลางบางซื่อมีปัญหาเรื่อง Facility เพราะเขาไม่ได้ทำมาสำหรับการจัดอีเวนต์เขาไม่มีลิฟต์ขนของ มันเป็นลิฟต์ที่เอาไว้ให้คนเนี่ยขนของขึ้นเฉยๆ แล้วที่บอกว่าร้อนๆกันเป็นเพราะว่าข้างบนนั้นไม่ใช่ช่องแอร์แต่เป็นช่องดูดอากาศ หรือบางพื้นที่โหตรงนี้ดูใหญ่มากเลยไอสัตว์ไม่มีปลั๊กไฟที่คุณสามารถใช้งานได้บูธที่เกี่ยวข้องกับการทำไฟทั้งหมดจะไม่สามารถเกิดขึ้นได้ ราคาอีก ราคามา let's say ว่าคุณโดนเข้าไปอ่ะ
ในฮอแพงมาก
500,000อ่ะ คุณโอเคเหรอ แค่ค่าพื้นที่อย่างเดียวอ่ะ ต่อมาได้พื้นที่แล้วคุณจะเก็บค่าเข้ายังไง เหมือนงานของทางชื่อ Addictcon อ่ะ จัดในมาบุญครองชั้น 6 ถ้าเกิดคนมาน้อยกว่านี้ก็ชิบหาย คนมาเยอะกว่านี้ก็ชิบหาย งานมันปิ่มพอดีอ่ะ เรียกว่าโชคดีสัตว์อ่ะ แต่สมมติบอกว่าเฮ้ยคนดูเยอะมากเลย ผมย้ายพื้นที่ตรงนี้แม่งไม่สามารถรับคนเพิ่มได้ละ เดี๋ยวผมจะย้ายไปไบเทคบางนาก็เตรียมตัวตายได้คุณรู้ไหมว่าฮอลไบเทคราคาเท่าไหร่
ไม่เทคมีผลต่อการออกแบบผังงานถ้าจากตามห้างเนี่ยทางห้างเขาก็จะถามเลยนะว่า คุณคิดว่างานคุณจะมีคนมากี่คนคุณบอกเราน่าจะสัก200คนสมมุตินะเขาก็จะบอกว่าถ้าหากว่ามาเกินกว่านั้นล่ะคุณจะทำยังไงเขาจะถามเราอย่างนี้เลยนะประมาณว่าเราจะต้องมีพื้นที่ว่าถ้าหากว่าคนล้นเขาจะต้องไปอยู่ที่ไหนมันจะไปรบกวนหน้าร้านของทางห้างหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยอย่างไอ้เรื่องงานระบบอย่างที่พี่
อืม
Pochi ว่าก็เหมือนกันมันส่งผลต่อตัวพื้นที่เพราะถ้าหากว่าเรารู้ว่างานระบบไฟอะไรอยู่ตรงไหนเราจะสามารถจัดแจงได้ว่าตรงนี้คือบูธหรือตรงนี้คือเวทีหรือตรงนี้คือบูธที่ต้องใช้อุปกรณ์อิเล็กทรอนิกส์ไหมและที่ที่ service ดีๆหน่อยนี่ก็แพงเหลือเกิน
ทีนี้ต้องไล่ไปศูนย์สิริกิติ์หรือเปล่า คุณรู้ไหมว่าเขา renovate มาราคาเขาอยู่ที่เท่าไหร่ แพงชิบหายเลยนะ